มึงตั้งดีๆนะเตาเนี่ยเพื่อนไหม
วันนี้มาเลี้ยงโรงทานอีกแล้วค่ะ อันนี้ตำส้มเหรอ ตำส้มครกใหญ่ค่ะ อันนี้
ตำส้มเจ๊ทองจ้ะ
<laughs>
ไม่รู้ใครแย่ ไม่ได้เลยยกนักชิบหาย
อันนี้หมี่ค่ะ ขอถ่ายหน่อย หมี่ <laughs> หมี่จับหมี่จับ อันนี้หมี่จับ พี่เลี้ยม ถ่ายหน่อย
ลงเฟซ
ถ่ายวิดีโอ
ชวนเขามากินด้วยติ้น ชวนให้เขามากินหมี่ด้วยติ้น หมี่ของเจ๊แตน
มาเลยนะคะ ทุกท่านมากินเลยนะคะหมี่เจ๊แตน อันนี้ขนมจีนค่ะ
โอ้ หอยเหรอ เหลือโลเดียว เอาไหม
ขนมจีนแม่อะไรเนาะ
แม่ป้าบัวจ้า
ขนมจีนป้าบัวจ้า
แม่สายบัว
แม่สายบัว นี่ค่ะน้ำยา น้ำยาน่ากินนะคะ
แล้วถุงละไหม
<laughs> ยกมือหน่อย แม่สายบัว
เจ๊น้ำยาด้วย เนี่ยเทศบาล
อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเทศบาลเหรอเนี่ย ของเทศบาลเหรอ อันนี้ของเทศบาลนะคะ
บอกไอ้เหี้ย พี่หลอง
โอ้ย วันนี้อยากกินขนมไอ้นี้จังเลย
อร่อยนะแม่ค้าเนี่ย
อร่อยเอง
อร่อย
เอาหนมวงให้เรา
อร่อย
อันนี้สองลูก
นี่ ขอสักสองลูกดิ
เอาอะไร
อันนี้ของแม่ค้าที่ไหนนะ ลานกระบือ
ลานกระบือค่ะ กระทิม กระทิมไหนวะ เอาปั้นเลย
ปั้นเลย
ขายอยู่ตรงไหนเนาะ
ขายอยู่หน้าไฟฟ้าเก่าค่ะ
หน้าโรงไฟฟ้าเก่านะคะ อันนี้ขนม
สนใจไปได้นะคะ
สนใจไปได้เลยค่ะ อร่อย อร่อย
อร่อยจริง
ไหนไหน ขอสักอย่างละสองลูกดิ
ฮะ
จะติดไหม
ไม่ติดแล้ว
<laughs>
ม้วน ขอเฮียก็ตะกรวด
ขอเฮีย เฮ้ย เฮียข้างบ้านเยอะ
ประมาณ 2,000 2,000 บาทแหละ เดี๋ยวไปให้ลูกสาวก่อน ให้มิ้น
เออ อย่างละสองลูกก็ได้ สองลูก นี่ค่ะ อร่อยกินประจำนะคะ เจ้านี้อร่อยอ่ะ วันนี้มาทำแจกโรงทานนะคะ ใครสนใจมาได้เลยค่ะ
ขนมนี่เขาให้กินได้ไหม
อันนี้ก็ไอศครีมเนาะ
มาเลี้ยง
ไอศครีมเอามาแจกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายอยู่ตรงไหนนะ
ครีมไผ่ทองค่ะ
อะ
ไอศครีมไผ่ทองค่ะ
อ๋อไอศครีมอะไรนะ
ไผ่ทองค่ะ
ไผ่ทอง
ค่ะ
ไอศครีมไผ่ทองค่ะแม่ค้าชื่ออะไร
ลำพึงปากเกษมจ้ะ
อ๋อลำพึงนะคะแม่ค้าชื่อลำพึง
จ้า จ้า
ขายอยู่ตรงไหนเหรอ
ปกติวิ่งขายทั่วไปค่ะพักอยู่ตรงเลยวัดแก้วอันนี้เป็นร้านของป้าไมกับยายมวยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะวิ่งขายทั่วไปนะคะเพื่อนๆท่านใดเห็นช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะวันนี้มาทำเลี้ยงฟรีค่ะโรงทานที่วัดแก้วนะคะวัดแก้วสุริยฉาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่ไอศครีมนะคะ เดี๋ยวไปตรงโน้นต่อ <laughs> อันนี้ร้านหมี่คุณทิมค่ะวันนี้มาเลี้ยงโรงทานใช่ไหมคะ
จ้าวันนี้มาเลี้ยงโรงทานมีเจ๊ใจดี
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็แม่ค้าประจำอยู่ขายอยู่
มีเจ๊ใจดีเหมามา
อ๋อเหรอ
สอกาญจนาเหมามาค่ะ
อ๋อสอกาญจนาเหรอคะเหมามานะคะเนี่ย โอ้ใจบุญมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ ลง YouTube